พอดีมีคนรู้จักมาถามค่ะว่าเคสแท้ของโคโบเนี่ยน่าซื้อไหม เพราะว่าค่าตัวค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็มีเคสจีนให้เลือกเยอะแยะเลย เทียบกันแล้วเนี่ยเคสจีนกับเคสแท้ราคาห่างกันหลายเท่าเลยนะคะ หลายคนก็เลยลังเลค่ะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า และสำหรับเรานะคะรุ่น libracolour เนี่ยเราซื้อเคสแท้ทั้งเคสใสแล้วก็เคสปกแบบพับได้เลยค่ะ ฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเชียร์ให้ซื้อค่ะ มันดีมันคุ้มมันเลิศมันปังเอาเลยจัดมา <coughs> ขอโทษค่ะ พอดีติ่งมากไปหน่อย แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเทียบกับบรรดาเคสแท้แต่ละแบรนด์แล้วอะเรารู้สึกว่าชอบเคสแท้ของโคโบที่สุดนะคะ คือเขาก็แพงจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่ได้มามันก็คุ้มนะเมื่อเทียบกับราคา เพราะว่าเขาดีไซน์ออกมา timeless ดีนะ ประโยชน์ใช้สอยในด้านการปกป้องตัวเครื่องก็ทำได้ดี และน้ำหนักก็ยังเบาอีกด้วยค่ะ อย่างเจ้าเคสสีฟ้าในคลิปนี้เนี่ยหนักแค่ 128 กรัมเอง แถมยังงานเนี้ยบนะคะ วัสดุก็ลูบลื่นเพลินมือดีค่ะสำหรับเราอะติ๊กถูกทุกข้อ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความทนทานนะคะ เราเคยมี Clara HD กับ Libra H2O มือ 2 ซึ่งมาพร้อมกับเคสแท้ด้วย คือทั้ง 2 รุ่นเนี้ยเขาออกมานานหลายปีมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าของมือ 2 ที่เราได้รับเนี่ยสภาพเคสแท้เขายังดีอยู่เลยค่ะ ไม่ต้องเชื่อที่เราพูดทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่ทุกคนก็รู้กันนั่นแหละค่ะว่าเราเป็นติ่งโคโบ แต่ถ้าพอมี budget และมีโอกาสก็อยากให้ได้ลองกันนะคะ มันดีจริงๆ